พูดถึงผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบางในสังคมนะครับรัฐบาลได้เห็นชอบผลการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ซึ่งกฎเกณฑ์ชัดเจนขึ้นนะครับก็คือพิจารณารายได้ทั้งรายบุคคลและครัวเรือน นะครับการครอบครองทรัพย์สินยานพาหนะที่ดินบัตรเครดิตและภาระเงินกู้เป็นต้น เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการที่แท้จริง นายกโพสต์บอกว่าจากผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้นกว่า 22 ล้านคนแต่กรอกข้อมูลครบ 21 ล้านกว่าคนและเมื่อให้ 46 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบคุณสมบัติเหลือผู้ผ่านเกณฑ์ 14,590,000 กว่ารายไม่ผ่านเกณฑ์ 5,500,000 ราย นะครับที่ยังมีโอกาสยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนได้อีกครั้งหนึ่งโดยผู้ผ่านเกณฑ์ครั้งนี้เป็นผู้ได้รับสิทธิ์เดิมนะครับได้รับสิทธิ์เดิมที่เป็นรับอยู่ปัจจุบันนี้ ถ้าพูดง่ายๆเข้าใจภาษาชาวบ้านว่าคนจนเดิมเนี่ย 8.67 ล้านคน จาก 14 ล้านกว่าคน นะครับสิทธิ์เดิม 8.67 ก็เกือบครึ่งๆเนาะ ถ้าบอกคนจนเก่าได้ไปต่อแค่ 8.67 ล้าน นะครับอีกประมาณเกือบ 7 ล้านไม่ได้ไปต่อก็แปลว่าไงเขาพ้นจากความยากจนหรือเปล่าครับ ส่วนคนรวยเดิมนะครับหรือว่าคนจนแต่เดิมแต่ยังไม่ได้เคยเข้าร่วมโครงการนะครับอันนี้ก็กลับเข้ามาแทนที่ อันนี้ตัวเลขนี้น่าสนใจนะว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เดิมเนี่ย ได้สิทธิ์แค่เพียง 8,670,000 รายเท่านั้นเองนะครับหรือประมาณ60%นะครับของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนล่าสุดก็คือ 14,590,000 กว่ารายครับคุณผู้ชมครับตัวเลขมุมนี้น่าสนใจ นะครับแล้วก็ในจำนวนนี้เป็นผู้พิการ 1.4 ล้านคนครับ คนพิการเนี่ยจะได้คนพิการแล้วก็ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนนี้จะได้เพิ่มบัตรคนพิการอีก200 บาทปกติคนพิการได้800พอมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยเนี่ยเขาจะได้เพิ่มอีก200 บาทเป็น 1,000 บาทสำหรับคนพิการนะครับ ทั้งนี้จากการเก็บข้อมูลโดยละเอียดนายกบอกว่ามีการวิเคราะห์การใช้สิทธิ์รอบที่ผ่านมาทำให้รัฐบาลสามารถจัดสรรเงินช่วยเหลือ นะครับได้เหมาะสมและมากขึ้นในทุกมาตรการทั้งเท่ากันอีกทั้งเท่ากันหมดทั้งประเทศก็คือ300 บาทนะครับแล้วก็สวัสดิการบขส.รถไฟรถสาธารณะในกรุงเทพนะครับ750 บาทต่อคนต่อเดือนตลอดจนปรับค่าน้ำค่าไฟจากที่เคยจ่ายตามสถานการณ์นั้นเป็นสวัสดิการหลักของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ด้วย ส่วนผู้พิการที่ผ่านเกณฑ์รอบนี้ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกเดือนละ200 บาทนะครับ แล้วก็ท้ายนี้ท่านบอกว่าได้ จัดทำสรุปผลสำเร็จ นะครับจากความร่วมมือร่วมใจของคนไทยทั้งประเทศในการดำเนินงานต่างๆในช่วงปีที่ 4 ซึ่งตนขอนำเสนอเป็นคลิปนี้นะครับ ทีมงานขึ้นคลิปเมื่อสักครู่อีกทีนี่คือคลิปที่นายกรัฐมนตรีได้โพสต์แนบที่ท่านโพสต์ออกมาด้วยครับคุณผู้ชมครับอันนี้ที่ท่านได้โพสต์เอาไว้นะ เนี่ยจากที่โพสต์ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีคลิปนี้ก็สามารถเข้าไปดูทาง YouTube ก็ได้กับปีที่ 4 ของรัฐบาล นะครับ พลิกโฉมประเทศไทยก้าวสู่ศตวรรษที่ 21 เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นการสรุปความเป็นมาความสำเร็จนะครับในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาและก็ย่างเข้าสู่ปีที่ 4 นะครับปี 4 นี่ก็ถือว่าเราก็ฟื้นจากเศรษฐกิจ ฟื้นจากโควิดนะครับเศรษฐกิจก็เริ่มจะฟื้นตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้น จากโพสต์ของนายกรัฐมนตรีก็มาย้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะว่ายังมีผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถามทั้งคนที่ผ่านกับคนที่ไม่ผ่านผ่านแล้วทำยังไงต่อนะครับหรือว่าผมผ่านไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับตอนนี้ก็คิดว่าคงคุยกับเพื่อนบ้านทำความเข้าใจและผมเน้นย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับว่าผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าผ่านแล้วถ้าท่านเช็คว่าผ่านแล้ว นะครับก็ไปยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่ธนาคาร3แห่งคือธกส.ออมสินหรือกรุงไทยไปที่ใดที่หนึ่งนะครับไปที่ใดที่หนึ่งที่ไหนก็ได้ ตอนที่ลงอาจจะลงอยู่ที่อุดรและตอนนี้ตัวอยู่กรุงเทพก็ไปลงที่ธกส.หรือออมสินหรือกรุงไทยที่กรุงเทพก็ได้ไม่ต้องกลับไปที่จุดเดิมนะครับไม่ต้องกลับไปที่จุดเดิมนี่สำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านก็เอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนบัตรประชาชนต้องเป็นแบบสมาร์ทคาร์ด นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบสมาร์ทคาร์ดที่มีชิปครบหมดแล้วนะเพราะว่าเขาจ่ายเงินคราวนี้เนี่ยจ่ายค่าบัตรประชาชนและเอาบัตรประชาชนเนี่ยที่ผ่านการยืนยันตัวตนสำเร็จนะเช็คด้วยนะพอไปยืนยันแล้วสำเร็จเช็คด้วยถ้าสำเร็จแล้วรอวันที่1 เมษายนรับสตางค์